ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa นะคะ จะมาแนะนำวิธี ตัดขอบป้ายนะคะ ให้ดูสวยงามและเรียบร้อยนะคะ ร้านป้ายนะคะ คล้ายๆกับ แต่งขอบป้ายทำยังไงระยะไหนถึงจะสวยนะคะ วิธีอันนี้รับงานร้านป้ายนะคะ มาค่ะช่างซ่าจะ รีวิวนะคะ ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่า คิดตามเอานะคะ เนี่ยค่ะ ป้ายนี้นะคะ จะโชว์ตัวหนึ่งเพราะว่าช่างซ่าทำไปเป็นจำนวน50ชิ้นค่ะ แล้วทีนี้ ป้ายเขาก็จะพิมพ์เตลิดนะคะ พิมพ์เตลิดเนี่ยค่ะ แต่ทีนี้เขาเมื่อเขามาจ้างช่างซ่าแต่งขอบ ที่เตลิดไป เนี่ยค่ะ ที่เขาพิมพ์เตลิดไป ให้ตัดออกนะคะ ตัดออกให้เหลืออยู่จะเอาขอบเล็กขอบใหญ่ต้องถามลูกค้าด้วยค่ะว่าชอบยังไงหรือเขามีแบบมาแล้ว อันนี้ถ้าเขาอย่างเคสของช่างซ่าเนี่ย50แผ่นเนี่ย คือ เขาให้เราออกไอเดียให้เลย ช่างซ่าจะพูดเรื่องไอเดียของช่างซ่านะคะ ช่างซ่าตัดเลยขอบ1ครึ่งนิ้วค่ะ ครึ่งนิ้ว อันนี้คือภาพของเขา อันนี้คือล็อกที่ภาพนะคะ เลยขึ้นมา ครึ่งนิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็หักมุมเลยนะคะ หักมุมแล้วเย็บเลยค่ะ หรือจะม้วนตะเข็บก็ได้นะ แต่ว่าช่างซ่าว่าป้ายน่ะ คล้ายๆกับไม่ได้ใช้นานนะคะ ป้ายก็แบบว่าหมดเทศกาลหรืออะไรก็คงจะรื้อเลย แล้วอันนี้ไม่ลุยนะคะ จะโพ้งริมก่อนก็ได้ค่ะ จะโพ้งริมหรือจะม้วนริมก็ได้ แต่ช่างซ่า ตัดให้ได้ขอบแล้วช่างซ่าก็เหลือไว้ครึ่งนิ้วช่างซ่าก็เย็บทับเลยค่ะ ไม่ลุยค่ะ อันนี้อยู่ที่ใช้งานต้องดูด้วยนะคะ อย่างพวกผ้าม่านผ้าที่เราใช้งานบ่อยๆอ่ะ ต้องโพ้งริมนะคะ ต้องโพ้งริมแล้วก็ ต้องโพ้งริมแล้วก็ เก็บริมให้แน่นหนานะคะ อันนี้คือ เป็นของช่างซ่าก็คือใช้งานตามเทศกาลที่มาจัดโปรโมทสินค้านะคะ ก็คือหมดประมาณเดือนนึงหรืออะไรเขาก็รื้อค่ะ อันนี้ต้องดูที่ใช้งาน อันนี้ช่างซ่าตัดขอบครึ่งนิ้วช่างซ่าก็พับเก็บเลย เนี่ยค่ะ คือแต่งขอบให้ดูสวยงามและเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าการพิมพ์ของเขาก็จะเตลิดขอบอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ได้รับการว่าจ้างให้มาแต่งขอบป้ายนะคะ อันนี้คือลักษณะ ของช่างซ่าต้องดูด้วยนะคะว่าการใช้งานด้วยค่ะ ไม่ใช่ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ย แผ่นใหญ่ก็เหมือนกันค่ะ ที่เตลิดไปเราก็ตัดแค่นิ้วครึ่งนิ้วค่ะ เห็นไหมคะช่างซ่าครึ่งนิ้ว และช่างซ่าก็ล้มตะเข็บเลยให้ได้ขอบ เขาพิมพ์ไปถึงจุดไหนก็ให้อยู่แค่นั้นนะคะ ให้ล้มที่ขอบ อันนี้ของเขา นะคะ แต่ช่างซ่าเรียกตัดเลยขอบอยู่ประมาณครึ่งนิ้ว แล้วก็หักมุมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ความสวยงามเรียบร้อยให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้วิธีแต่งขอบป้ายนะคะ เทคนิควิธีแต่งขอบป้าย ถ้าใครยังสับสนหรืออะไรอยู่นะคะ แต่ถ้าพวกผ้าม่านหรือผ้าที่ใช้ งานเวลางานให้ม้วนตะเข็บนะคะ เหมือนพับขอบดีๆอะค่ะ แต่อันนี้การใช้งาน แค่ช่วงเทศกาลเราก็รื้อ เราก็แค่พับและทำขอบให้สวยงามให้เขาก็พอค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เอาแค่มุมที่เขาพิมพ์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันหมดค่ะ 50 แผ่น ทำขอบเล็กนะคะ แล้วก็ตัดขี้ด้ายส่งงานค่ะ เนี่ย อันนี้ช่างซ่าก็ทีแรกนะคะ ทีแรกช่างซ่าไปโพ้งริม อันเห็นได้โพ้งไหมคะเนี่ย โพ้งริม แต่ทีนี้ช่างซ่ารู้สึกว่าการใช้งานพอนึกไป เนี่ยค่ะ แล้วก็เย็บขอบให้เขา พอนึกไปว่าการใช้งานของเขาแค่1 เดือน ไม่ได้นานอะไร ช่างซ่าก็เลยเปลี่ยนเป็นพับขอบเฉยๆไม่ต้องไปโพ้งริมอะค่ะ นี่คือ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ แต่ช่างซ่าเลือกที่จะ1โฟกัสที่การใช้งานนานไม่นาน 2 ความคล่องตัวและก็ดูสวยงามแต่ก็ไม่หลุดเทรนความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่างซ่าเลือกที่หนึ่งระยะการใช้งานและสอง เรียบร้อยนะคะงานชิ้นนี้ที่ได้ แต่ความทนทานเวลาถ้าเป็นผ้าเราต้องโพ้งริมหรือไม่ก็ขอดตะเข็บม้วนตะเข็บดีๆนะคะ หมายถึงเรานำไปซักและใช้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือใช้งานตามเทศกาลเฉยๆ1 เดือนหรือ2 เดือนอะไรเงี้ยเขาก็รื้อ ก็ เอาพับขอบแต่งริมให้เรียบร้อยตามขอบของป้ายนะคะ เนี่ย เพราะว่าเขาจะพิมพ์เลยขอบอะค่ะขอบมันยาวมันอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็มาแต่งขอบให้เอาเฉพาะที่ว่าเขาพิมพ์ จำนวนที่เขาจะเอาว่างั้นเถอะแล้วเราแต่งขอบให้ลูกค้านะคะ นี่แหละค่ะมา แนะนำเทคนิคง่ายๆนะคะ แต่บางคนถ้าคิดไม่ทันก็ยังยากอยู่นะคะนี่คือเทคนิคของช่างซ่านะคะขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ไอเดียวันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ